หรือว่ารำเบิ่งโขง คนผู้ไทยเรณูนครในห้องห้องแม่น้ำโขงว่าแม่น้ำของก็เลย ตะกี้เนี่ยเพื่อนฮ้องว่ารำเบิ่งของนะ <laughs> มันก็เลยซื้อมันค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงนะคะ แต่ว่าพวกเราเรียกแม่น้ำโขงก็คือแม่น้ำของจริงๆนะคะ เป็นการบรรยายความสวยงามทัศนียภาพ ระหว่างที่เฮาข้ามแม่น้ำโขงมายังเมืองเวฬุนครนะคะก็คิดว่าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดรำเบิ่งโขงจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลค่ะ ฝึกซ้อมโดยคุณครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 น้ำเต้าปุ้งนะคะ มาได้เลยนะคะ นักเรียนน้ำเต้าปุ้ง ต่อไปม.4 ด้วยนะคะ น้ำเต้าปุ้งไปที่หอประชุมนะคะน้ำเต้าปุ้งไปที่หอประชุม นักเรียนแสดงน้ำเต้าปุ้งนะคะ ไปพร้อมกันที่หอประชุมเด้อค่ะเด้อ ยิ้มหน่อยลูกเอ้ย ยิ้มในอีลา ให้เจ้าเสพยักเดียวคือไม่ยิ้มนะลูกเด้อ เอองามงาม ทางด้านนู้นนะคะ คนแรกน้องพีคนะคะ ลูกสาวของคุณครูเกศินี ค่ะจะประกวดนะคะ นักเรียนพระราชทานในวันที่ 19 เป็นกำลังใจให้สมปรารถนา นักเรียนชามิ่งนะคะ มาพร้อมกันที่บริเวณด้านหลังเวทีค่ะ นักเรียนชามิ่งพร้อมกันที่บริเวณด้านหลังเวทีค่ะ คุณแม่แจงกำลังจัดแจง <laughs> ลูกใครลูกเรานะคะ ยิ้มในลายิ้มนะลูกเอ้ย งามกันนะกันเนาะ แถวมาฟอนดูลูกไม่ได้ออกลมเดี๋ยวลูกเด้อยิ้มนะเด้อ สวยงาม
มองประคองน้ำน้อยตกแก่งไหลย้อยยามมาเย็น ยามมาใครได้เห็นชมเป็นเพลินตา แน่ละเนื้อ ดู สิเจ้า นุ่นเขา ป่าไม้ สุขใจนะใครพนอ งามช่างงามละออ งามละอละอ่อนผิว ลมพัดช่วยโชยมาเย็นอุรา ชื่นใจ ชื่น ใจนะใครมาเรียงเลียว โอ้ละนาทุ่งเที่ยวต้นข้าวผิวโชยชิวไปตามลมต้นข้าวผิวโชยชิวไปตามลม
การแสดงสุดรำเบิ่งโขง เป็นการ บอกนะคะเกี่ยวกับความงามของทัศนียภาพแม่น้ำโขงยามมือแลง สุดที่ใช้ประกอบการแสดงเขาฮ้องว่าสุดดำปัก เป็นสุดที่สวยงาม ปักมือนะคะ ผ้าสบายสีเหลือง งดงาม
มองบางของน้ำน้อยตกแต่งไหลย้อยยามมาเย็น ยามมาใครได้เห็นชมเล่นเดินตา แน่ละเงอ ดู สิเจ้า โนนเขา ป่าไม้ สุขใจนะใครพนอ งามใจงามละออ
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
อ่อนผิว ลมพัดโชยโชยมาเย็นอุรา ชื่นใจ ชื่นใจนะใครมาเรียงเลียว โอละนาทุ่งเขียวต้นข้าวผิวโชยชิวไปตามลมต้นข้าวผิวโชยชิวไปตามลม
นักเรียนที่จะฟ้อนรำผู้ไทยนะคะไปปะแป้งให้เรียบร้อย และก็เรียนเชิญบริเวณด้านข้าง นักเรียนที่ประกวดชามิ่งนะคะ เตรียมไว้เลยนะคะ แล้วก็ตามซุ้มต่างๆนะคะ เดี๋ยวรอท่านประธานท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ อย่าเพิ่งหมดนะคะ ลูกอาหารตามซุ้มนะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านประธานไปลองชิมซุปหน่อไม้ หลังจากฟ้อนผู้ไทยเสร็จนะคะ จะเป็นการฟ้อนรอบตุ่ม ยิ้มแน่อีลาเอ้ย แป๊บซี่
มองบางท้องน้ำน้อยทงเก่งไหลย้อยยามเมื่อเย็น ยามมาใครได้เห็นชมเล่นเพลินตา เดละเนอ ดู สิเจ้า ต้นเขา ป่าไม้ สุขใจนะใครพนอ งามช่างงามละออ งามละละอ่อนผิว ลมพัดโชยโชยมาเย็นอุราชื่นใจ ชื่นใจนะใครมาเรียงวิว โอละนาทุ่งผิวต้นข้าวผิวโชยชิวไปตามลมต้นข้าวผิวโชยชิวไปตาม ล
ปาดยอดเยี่ยมสวยงามขอเสียงปรบมือนะคะให้ลูกหลานในเฮาสันมัธยมศึกษาปีที่3นะคะ
ม
การฟ้อนรำเบิ่งโขงเนาะทั้งหมดลูกลูก กลับเข้าที่ แหมสวยงามมาก